เกมการเล่นค่อนข้างไหลลื่นนะคะ ในช่วงแรก จริงๆ ทั้งอาทิตย์เนี่ยเราตี wedge game ดีมาก ตั้งแต่แบบร้อยหลาร้อยสิบหลาลงไป เราตีเข้ามาอยู่ในโซนที่สามารถพัตต์เบอร์ดี้ได้หมด แล้วเราก็ทำเบอร์ดี้ได้เยอะค่ะวันนี้ เพราะว่าจริงๆ หลุมที่ท้ายๆเนี่ยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยลมค่อนข้างแรง เราก็พยายามเมื่อวานเราห้าหลุมเสียไปสามโบกี้ก่อนจบนะสิบหก เจ็ด สิบแปด เราก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ต้องประคองสติพยายามรักษาสมาธิให้ได้มากที่สุด เราก็ไม่ได้พะวงถึงสกอร์อะไรนะ เราไปตั้งใจพยายามไม่เสียโบกี้ในสามหลุมสุดท้ายก็ดีใจก็รู้สึกพยายามค่อยๆเก็บความมั่นใจทีละนิด แล้วครั้งนี้เราก็ทำทุกอย่างได้ตามแผนรักษาสมาธิตัวเองได้ดี ก็พยายามจะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ไม่ได้ไม่เคยคาดหวังอะไรแล้วก็ทำให้ดีที่สุด แต่ด้วยฟอร์มการเล่นตอนนี้มันก็มีความมั่นใจทำให้เรากล้าเล่นกล้าตี มันก็เลยทำให้สกอร์มันมันดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ดีใจค่ะ <laughs> ที่ทำนัดทำสำเร็จ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทางนายกสมาคมนะคะ แล้วก็ทางทางทีมสตาฟแล้วก็ สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่คอย support ทัวร์นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณ ที่คณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่จัดการแข่งขันให้นักกีฬาของเราทุกคนได้มีเวทีที่จะพัฒนาตัวเองก้าวไปสู่สังเวียนสากล